สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมตั้มคลับมิตซูนะครับวันนี้ผมพามาชมรถคันที่จอดอยู่ข้างหลังของผมนี่เลยนะครับเอาใจสายซิ่งคนที่ชื่นชอบรถ Mitsubishi Triton นะครับ วันนี้มีรถ2คันมานำเสนอนะครับบอกได้เลยนะครับว่าแต่งสวยมากทั้ง2คันนะครับเอาใจวัยรุ่น สร้างตัวสายซิ่งโดยเฉพาะนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับว่า2คันนี้ มีการตกแต่ง สไตล์ไหนนะครับตามผมมาเลยครับ นี่เลยครับ เจ้า2คันนี้นะครับไทรทัน4ประตูนะครับตัวเตี้ยหน้าหล่อนะครับ นี่ มองข้างหน้านี่เหมือนกันเปียบเลยนะครับนะฮะ ก็เอาใจวัยรุ่นเลยที่ชื่นชอบรถไททันนะครับ4ประตูตัวเตี้ยนะครับ เอามาแต่งสวยๆเลยนะครับ2คันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ตกแต่งของค่าย S-SPORTY นะครับผม ชุดเต็มนะครับตกแต่งได้ มีความลงตัวมากเลยครับแต่มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับที่มีจุดเด่นของแต่ละคันนะครับผมนะฮะเริ่มจากนะครับของค่าย S-SPORTY เนี่ย นี่เลย ชุดแต่งสเกิร์ตชายด้านล่างนะครับผม ของ S-SPORTY เนี่ยเขาจะมีชุดแต่งเต็มก็คือ ตาม2คันนี้เลยนะครับผมกระจังหน้าสี ดำตัดขอบสีแดงนะครับ และฝากระโปรง Kevlar 6D นะครับ เงาวับนะครับผมเก็บเส้นสายลาย Dynamic Shield นะครับตรงนี้เลยนะครับเป็นสีดำเงานะครับ ก็เพิ่มความดุดันทั้ง2คันเลยนะครับผมนะฮะ ล้อแม็กนะครับตัวนี้เป็นลายสเปคดีนะครับ นะฮะเป็นลายสเปคดีนะมีครอบคาลิเปอร์เบรกสีแดงนะครับส่วนยางเนี่ยเป็นยางขนาด 255 50 R18 นะครับ หุ้มแล้วลงตัวมากครับ ด้านข้างก็ใส่ชุดสเกิร์ตครอบชายด้านล่างไปนะครับผม มีครอบกระจกมองข้างสีดำนะครับตัดขอบสีแดงนะครับ ชุดสเกิร์ตของเขา มันยาวมาเต็ม4ประตูเลยมันดูสวยงามมากนะครับผมมี ชุดสเกิร์ตชายกันชนด้านหลังให้เข้าไปด้วยนะครับมันก็จะดูเต็มคันมากขึ้นนะครับผมนะฮะ ส่วนด้านท้ายเนี่ยก็เป็น wrap สติกเกอร์ Kevlar นะครับผม 6D เช่นกันเหมือนฝากระโปรงหน้านะครับบอกเลยว่าหล่อลงตัวมากครับผมคันนี้นะครับผม คันนี้เนี่ยก็คือจะต่างกับคันอีกคันหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นล้อแม็กสีทองนะน้ำตาลไหมนะครับผม ก็เพิ่มความสปอร์ต ความลงตัวมากขึ้นนะครับสำหรับผู้ชมนะครับที่จะเลือกลายล้อแม็กเนี่ยก็สามารถเลือกลายล้อแม็กมาได้นะครับผมเรามีลายล้อแม็กมาให้เลือกหลายสิบลายมากเลยนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมอีกคันนึงนะครับ นี่เลย คันนี้นะครับผมคันนี้ก็ตกแต่งสไตล์ ของค่าย S-SPORTY เหมือนกันนะครับผมตอนนี้ได้รับความนิยมอย่างมากสำหรับการตกแต่งเจ้าไทรทัน4ประตูตัวเตี้ยนะครับผม เพราะว่าชิ้นงานของเขาเนี่ยรับประกันคุณภาพแล้วก็ มันออกแบบมาได้ลงตัวกับเจ้าไททันเหลือเกินนะครับผมนะฮะ ใส่แล้วมันเหมือนแบบ เป็นหุ่นยนต์ไปเลยนะฮะจากรถธรรมดาก็ดูแบบมีมิติมีเส้นสายที่ดูแบบว่าบึกบึนแล้วก็สปอร์ตไปในตัวนะครับผมนะฮะ นี่ฮะ ฝากระโปรง Kevlar นะครับกระจังหน้าสีดำตัดแดงนะครับ เพิ่มความสปอร์ต ให้กับรถนะครับผมส่วนคันนี้นะครับนี่ คันเมื่อกี้เป็นแม็กสีทองนะครับผมคันนู้นจะเป็นแม็กสีทองน้ำตาลไหมนะฮะส่วนอันนี้เป็นแม็กสีเงินนะครับผม ลายเวลนะครับนะฮะมีค่าสติกเกอร์ด้านข้างให้ด้วยนะครับผมตัวสติกเกอร์เนี่ยสามารถสั่งทำพิเศษได้นะครับผมว่าจะเป็นลายแบบไหนนะครับผมส่วนคันนี้เนี่ยเลือกเป็นของค่าย S-SPORTY เลยนะครับผมเป็นของทางรถ ทางค่ายชุดแต่งเขาเลยนะครับผมคาดให้กับตัวรถนะครับ คันนี้แต่งเสร็จแล้วเตรียมส่งมอบลูกค้าที่จังหวัดนครราชสีมานะครับผมนะ ลืมบอกไปข้างหลังนี่จะมี แก๊ปหลังคาให้ด้วยนะครับผม แก๊ปหลังคาเนี่ยก็เพิ่มความ สปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยในเรื่อง aerodynamic ได้นิดหน่อยนะครับผมนะฮะ ก็มีครอบ ขอบกระบะนะครับผมอันนี้ชุดแต่งเต็มคันนี้จะชุดแต่งเต็มนะครับจะมีครอบขอบกระบะให้ด้วยนะครับผมแต่ลูกค้าบางท่านบอกว่าเอารถไปใช้งานอาจจะไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรครับผมสามารถถอดได้นะครับ บอกเลยว่าของค่าย S-SPORTY ตอนนี้มาแรงมากสำหรับชุดแต่งของเจ้าไททัน4ประตูตัวเตี้ยนะครับ หรือจะเป็นไททันตัวเตี้ยเป็น cab ก็มีนะครับผมท่านผู้ชมหรือลูกค้าที่ดูอยู่นะครับสนใจที่จะออกรถสักคันหนึ่งเนี่ย ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามผมได้ก่อนนะครับเพราะว่ามีชุดแต่งให้หลากหลายมีล้อแม็กให้เลือกหลายรูปแบบนะครับผมแต่งได้หลายสไตล์มากของเจ้าตัวไททันนะครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับที่จบลงไป สำหรับ เจ้าไททัน4ประตูตัวเตี้ยหน้าหล่อครับที่มีการตกแต่งของค่าย S-SPORTY ทั้ง2คันเลยนะครับมีความสปอร์ตมีความเท่ เป็นสไตล์ของตัวเองเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อขอบทองน้ำตาลไหมนะครับหรือเป็นขอบเงินนะครับผมก็ทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับตัวรถเนี่ยถ้าท่านผู้ชมชมอยู่นะครับสนใจที่จะเอารถ ไททันเป็น Mega Cab หรือ Double Cab นะครับ4ประตูตัวเตี้ยเนี่ยก็สามารถติดต่อทางผมเข้ามาได้นะครับ ผมเซลตั้มนะครับอยู่โชว์รูม mitsubishi กวงไถ่มอเตอร์เซลนะครับสาขาบางนานะครับก็ยินดีให้คำปรึกษาคำแนะนำนะครับ ให้คุณลูกค้าได้เต็มที่เลยไม่ว่าลูกค้าจะตกแต่งแนวไหน แต่งสไตล์ไหนนะครับ อยากใช้เงินออกรถเท่าไหร่นะครับ ลอง add ไลน์มาพูดคุยกันก่อน ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ก็มีบริการส่งรถทั่วไทยด้วยนะครับผม ไม่ว่าท่านอยู่จังหวัดไหนทำอาชีพอะไรอยู่ ติดต่อผมเข้ามานะครับผมยินดีให้บริการและคำแนะนำที่ถูกต้องนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ